ด้วยบุญนี้อุทิศให้
อุปัชฌาย์
ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ ศูนย์จันทร์และราชา ผู้ทรง
คุณหรือสูงชาติ พรหมาและอินทราช ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตร ผู้เป็นกลางผู้จ้องผาน ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกตน บุญผองที่ข้าทำ
จงช่วยอำนวยสุภผล
ให้สุขสามอย่างล้นให้รู้ถึงนิพพานพัน ด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพันได้ซึ่งการตัดตัวตัณหาอุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพาน มาลายสิ้นจากสันดานทุกๆภพที่เราเกิด มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พระพุทธผู้วรนาถ พระธรรมที่พึ่งอุดม พระปัจเจกพุทธสงฆ์ทพระสงฆ์ที่พึงพยอง ด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ด้วยเดชบุญทั้งสิบก้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน สาธุ สาธุ สาธุ